ครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมแบงค์ยี่สิบบาทรแปดรัชกาลที่แปดสมัยโบราณนะครับเป็นแบงค์กรมแผนที่นะครับแบงค์แนวทหารนะครับ ก็มีซ่อมขอบเลขท้ายสองสองสองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ อ่ามาดูกันครับ ให้เวลาสามวิกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินหนึ่ง สอง สามกดหยุดเลยครับดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้แคปภาพไปเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังจะได้เห็นรายละเอียดของแบงค์ชัดๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆครบห้าวิผมจะเลื่อนนะครับ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แบงค์หายากนะครับสวยๆแบบนี้เราต้องบันทึกภาพไว้เพราะคนรวยเวลาเขาซื้อไปเสร็จเขาซื้อไปเก็บนะครับ เขาไม่ได้ซื้อมาถ่ายภาพโชว์เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับจึงต้องบันทึกภาพไว้แบบนี้ เป็นไงครับเพื่อนๆสวยไหมว้าวสุดยอดนะครับ ครบห้าวิผมจะเลื่อนนะ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินหนึ่ง สอง สามกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพเลยจ้า เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้เลยครับ อืมสวยไหม ครบ สามสี่ วิเลื่อนครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองเลยนะครับ ไปต่อครับ รายละเอียดลายเส้นของเหรียญนะครับก็มีรูพุนบ้างน่าจะเป็นปวกแทะเนาะลักษณะแบบนี้ แต่ก็ดำๆนะครับ มันก็เหมือนเศษสะเก็ดไฟที่เราจุดประทัดมาตกใส่แต่ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นรอยดำจากความเก่าแล้วก็ปวกนะครับแทะ หนึ่ง สอง สามกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้แคปภาพไปเลยครับ เอาไปขยายดูเองแบบนี้ แบงก์ก็มีฉีกไปปลายด้านบนมีรูพุนรูดำนะครับ แบงก์ของแท้จะต้องทะลุนะครับ ส่องแสงแล้วต้องทะลุแบบนี้ส่วนใหญ่แบงก์ที่แบบเนี่ยไม่มีภาพลายพานน้ำที่เราเห็นลายพานน้ำภาพไม่ทะลุก็จะเป็นในพวกประเภท เอากระดาษมา ปริ้นเองอะไรอย่างงี้เนาะอ่าครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ